น้ำตาลพยายามที่จะผลักดันให้แจ็คกี้มีคู่สักทีเนี่ยเพราะว่าตัวเองจะได้เป็นไทยแก่ตัวบ้าง ใช่ไหมว่าอีกสองปีจะแต่งงานแล้วจริงหรือเปล่ากับไผ่
เอ่อผู้จัดการมองเข้มร้อย
<laughs>
<laughs> ก็ไม่นานค่ะ อีกไม่นานน่าจะประมาณ สองสาม ปีเนี่ยแหละค่ะ ที่แบบว่า
อืม
plan ๆกันไว้ เพราะว่าอายุอานามก็
ก็ได้แล้ว
ก็ได้แล้วค่ะตอนนี้ก็สามสามสาม
อืม
อุ้ยน่ารัก
สี่อะไรอย่างเงี้ย
น่ารักไหมล่ะ
เออเออ
แล้วตาไผ่ตอนนี้ก็อยู่พระรามสี่แล้ว
แต่งเลย
อ๋อเหรอ
เท่าไหร่นะพี่ไผ่อะ
สี่สิบแล้วค่ะ
เออพี่ไผ่สี่สิบ
ใช่
เออ
ก็เลยบอกแจ็คกี้ว่าไปหาแฟนข้างหน้า อย่าหวังในงานหนูเพราะเพื่อนเจ้าบ่าวก็คือลูกสาม ลูกสองเข้าประถมแล้วอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่
เอาอย่า อย่าอย่ามาหวังจากเพื่อนเจ้าบ่าวของเรา
เพื่อนเจ้าบ่าวไม่ได้ไม่ได้จริงๆงานนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออก็ก็เป็น
เออแต่ว่าว่าไม่ได้นะ
ใช่
หลังๆมาเนี่ยปรึกษาปัญหาความรักเนี่ย ต้องยายไผ่นะ
เออ
เออจริง
ยายไผ่นี่เป็น love coach นะ
เออ
ส่วนยายน้ำตาลเป็น life coach
ไอ
อ๋ออ๋อ
เออ
เออ
ก็คือชีวิตเราอะพึ่งพาครอบครัวเขา
ใช่ โทรไปหลังๆเราไม่คุยกับหนูแล้วอะตาไผ่ตาไผ่ว่าสิตาไผ่กี้ก็เลยแบบแอบถามแอบถามบอกว่า
อ่า
อ้าวแล้วตอนพี่เจอกับน้ำตาลครั้งแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูใช้เสียงนี้ก็คุยกับเขาเหรอ
ใช่
ใช่
เออเหรอเออ
ใช่
นี่
โอ้มีเสียงสองเสียงสามเออนะ
ใช่อ้าวแล้วตอนที่พี่เจอกับน้ำตาลครั้งแรกอ่ะพี่มีความอยากจะเจอเขาอีกไหมล่ะ
เออ
แล้วขณะที่หนูอยู่ข้างโทรศัพท์
นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในออฟฟิศนะคะ เราจะมาดูบรรยากาศขายงานกันวันนี้ค่ะ บอกเลยว่าขมักเขม้นสุดๆ แต่แต่แต่ไม่ได้มีแค่แบบที่ขมักเขม้นแค่กลุ่มนี้นะคะ เราจะพาไปเจอตรงที่ขายงานผ่านตลอด คนนี้คือขายอะไรก็ผ่านทุกโปรเจกต์ปังๆสุดๆ นี่ค่ะคนนี้ค่ะ มีเคล็ดลับอะไรไหมคะที่ทำให้ขายงานผ่านตลอดเลยอะ
ที่พูดอะไรใครก็คอยตามเลยเพราะว่ามีของดีจ้ะนี่เลยจ้าเพิ่งใช้เสร็จสดๆร้อนๆเลย เป็นยาสีฟันนะวาจาของหมอปลายพายกระซิบที่ทำมาจากเกลือฮิมาลายันและที่สำคัญนะ คือทำความสะอาดปากและฟันได้ดีมาก ผ่านการปลุกเสกทุกหลอด ทุกกล่องเสริมคำพูดการเจรจาคือดีมาก เรียกได้ว่าเป็นวาจามหานิยม คือพูดอะไรใครก็คอยตามใช้ทุกครั้งขายงานผ่านทุกครั้งเลยจ้ะ
ยาสีฟันนวาจา หนึ่ง หลอด ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ หก หลอด ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงกด ดอกจันเจ็ดหกสี่ ดอกจันสี่แปด ดอกจันหนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก จากนั้นรอรับสายจากระบบอัตโนมัติ เพื่อแจ้งชื่อและที่อยู่ เท่านี้ก็รอรับสินค้าพร้อมเก็บเงินปลายทางได้แล้วจ้า
โอ้ my god มาก พี่เมย์ฝากก่อน
ทำไมอ่ะ
จะรีบไปซื้อดิเดี๋ยวมันหมด
อุ้ยพี่ฝากก่อน พี่จะไปซื้อด้วย เราไปเอาไปด้วยเหรอ
ไลฟ์โค้ชตาไผ่อีกทีหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
แล้วตาไผ่ตอบว่า
ตาไผ่ก็บอกว่า ก็ไม่รู้สิแต่เจอวันเดียวอ่ะแล้วนัดเจออีกทีตอนเย็นเลย
เออ
ไม่ค่ะหวานแต่มันแรกได้เจอกันสองสามรอบแล้วมันต้องโดนจิตโดนใจมากอ่ะ
สวยมากแบบ
เอ้ยตัดภาพมาที่นี่คือแบบ
ค่ะ
อยากกลับบ้านแล้ว
<laughs>
อยาก
กี่ปีแล้วคะกับพี่ไผ่
สิบเอ็ดค่ะ
โอ้
สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
โอ
นานมาก
้
<laughs> ทำไม
เม
หวานชื่นลื่นลมอยู่
ตกใจทำไม
ิน
เลย
ขนลุก
อะไร
ขนลุกเลยสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี
ต้องแต่งแล้ว
ต้องแต่งแล้วล่ะ
ต้องแต่งแล้ว
ก็นี่นะฮะคือเรื่องราวของเพื่อนสนิทคู่นี้สนิทกันในระดับเข้าสิงกันได้แบบนี้
เธอ
มันเหลือเชื่อมาก
หนูว่ามั่นใจเต็มร้อยเลยว่าชีวิตเนี้ยหนูไม่มีแฟนหนูอยู่ได้แต่ไม่มีเขาอยู่ไม่ได้
นี่ <laughs> เป็นคำสรุปที่ชัดเจนมากที่สุดว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทกันแค่ไหนนะครับ
ค่ะ